สวัสดีครับ มาพบกับ Pen1 ดิฟเฟอร์ชีตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกันในหัวข้อเรื่อง ฉัน ไม่อยากได้สิ่งของของคนอื่น ก็ผมมีประสบการณ์อยู่สองถึงสามประสบการณ์เอาแค่ประสบการณ์เดียวแล้วกัน ก็คือ ตอนโรงอาหาร ตอนที่ผมไปกินข้าวครูอ๋อให้ไปเอาโทรศัพท์มา แล้วแล้วผมก็เห็นเหรียญบาทสองเหรียญวางอยู่ วางอยู่ใต้ถุงพลาสติกถุงหนึ่งผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปให้ครูอ๋อแล้วก็ถามครูอ๋อว่านั่นมันเหรียญของใครครูอ๋อบอกว่าเหรียญของครูอ๋อเองให้หยิบมาให้หน่อย ผมก็เอาไปให้ ก็คือผมไม่เคยขโมยของของใครเลย ไม่เคยเลย เพราะว่าแม่ผมสอนให้ผมรักษาศีลศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าซึ่งการลักขโมยเป็นศีลข้อสองอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะของงดเว้นจากการลักทรัพย์อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไม่ได้ดูเลย <laughs> นึกออก ก็มันเป็นการผิดศีลข้อสองผมก็เลย ไม่ได้ทำผมก็เลยมีประสบการณ์ที่เจอเงินคนแค่สองถึงสามครั้ง ผมเอามาเล่าแค่อันเดียวนะครับ ซึ่ง <coughs> ซึ่งพอเอาไปคืนแล้ว คนที่ได้รับคืนรู้สึกอย่างไรก็รู้สึกดีที่ของไม่หาย ส่วนคนที่ ส่วนคนที่ ส่วนคนที่เอาไปคืนก็รู้สึกภูมิใจ รู้สึกภูมิใจที่คนอื่นของไม่หาย แล้วก็ไม่เป็นบาปด้วย ไม่เป็นไม่เป็นไม่ผิดศีลด้วยนะ เพราะเราไม่ได้ไปขโมยของคนคนอื่น ก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ